ประกาศรายชื่อผู้โชคดีคนที่ได้ Green Laser ตัวที่ 2 นั่นก็คือน้องคนนี้ครับ ยินดีด้วยนะครับผมเอาไปเลยน้องชายพี่อย่าลืมเข้าไปดูด้วยนะว่าได้ยัง แล้วก็คนที่ 2 ครับก็คือคนนี้นั่นเอง ต่อไปก็คนที่ 3 ครับ ซึ่ง 3 คนนี้ที่พี่ได้เลือกมานั้นก็จะเป็นน้อง FC ที่ดูช่องพี่มาอย่างยาวนานเลยนะ เพราะว่าหลังบ้านพี่มันสามารถดูได้ครับ ยินดีกับน้องทั้ง3นะครับที่ได้ไป แต่ถ้าใครยังไม่ได้อย่าเพิ่งเสียใจไปนะ เพราะว่าพี่ยังเหลืออีกหนึ่งรางวัลครับทุกคน ใครที่อยากได้พิมพ์ชื่อคอมเมนต์มา และถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมความสนุกกันได้เลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยนะ ความเดิมในตอนที่แล้วหลังจากที่พี่ได้ใช้เงินทั้งหมด 200,000 เหรียญตามหาเจ้า Godly มา และตัวละครที่พี่ได้เพิ่มมาด้วยนั้นนั่นก็คือเจ้า UTC ครับทั้งหมด 12 ตัว แต่สิ่งที่พี่ต้องการที่สุดเลยตอนนี้นั่นก็คือ gem ครับ พี่ก็ได้ประกาศตามหา UTC แลกกับเพชรครับ 300 เพชร แต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครสนใจเลย สาเหตุที่พี่ต้องการแลกอย่างนี้นั่นก็เพราะว่าตัวที่พี่อยากได้นั่นก็คือเจ้า Hyper Speakerman ครับ และตัวที่อยากได้รองลงมานั่นก็คือเจ้า Toxic Titan Cameraman ครับ แต่ไม่ว่าพี่จะประกาศตามหายังไง มันก็ไม่มีใครมายอม trade กับพี่เลยครับ หรือว่าเจ้า UTC แลกกับ300 เพชรนี้มันจะแพงไป พี่ก็ได้ออกมาฟาร์มต่อดีกว่าครับ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องเสียเวลา ซึ่งตัวละครที่พี่ใช้ในครั้งนี้ในช่วงต้นเกมก็จะเป็นเจ้า Frost DJ Speakerman ครับ แต่เอาจริงๆนะ แค่เรามี Frost DJ กับ Santa TV Man 2ตัวนี้เราก็สามารถ solo โหมด Nightmare ได้แล้วครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ตัวไหนเลย เพราะว่ามีคนสอนอยู่นะทุกคนสามารถไปดูได้ พอบวกกับเจ้าตัวนี้ด้วยบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ OP มากครับ เป็นตัวละครที่พี่ชอบมากเลยนะ Godly ตัวนี้หรือที่เขาเรียกว่า God เก่าใช่ไหมทุกคน ไอ้เจ้า Chef TV Man ตอนนี้คือพี่แทบจะไม่ได้ใช้อะครับทุกคน มี Godly ตัวนี้ตัวเดียวครับ จบไม่ต้องใช้ตัวไหนเลย และราคาถูกกว่าด้วยไอเวนพี่ก็ได้ฟาร์มต่อไป 2-3 รอบครับ เพราะว่าตอนนี้มันก็มีช่วงกิจกรรมด้วยใช่ไหมพี่ก็ได้ทำการเก็บหัวใจไปด้วยครับ แล้วก็ฟาร์มตังไปด้วย และพี่ก็ได้มาเจอกับ Evil Wave อีกแล้วครับซึ่งในคลิปที่แล้วพี่ก็ได้ถามน้องๆไปครับผมว่ามันคือ wave อะไร ซึ่งน้องๆก็ได้คอมเมนต์มานะทุกคนว่ามันเป็นแบบเหมือน wave พิเศษครับ ถ้าเราเคลียร์มอนได้แล้วคือเราจะได้ตังค์ครับทุกคน นี่เจ้าโถส้วมทองคำเรียบร้อยได้มา 1,000 เหรียญ แต่พอพี่ได้ฟาร์มไปนานๆครับทุกคน พี่ก็เริ่มที่จะเบื่อๆแล้ว เพราะว่ามันไม่มีความท้าทายอะไรแล้วครับ มันสามารถผ่านมาได้แบบง่ายๆเลยครับทุกคน และพี่ก็คิดว่าตัวละครที่พี่มีนะตอนนี้คือมันดีพอที่จะพร้อมไปไต่บอร์ดหรือยังและตัวละครที่พี่ยังขาดอยู่เลยนั่นก็คือเจ้าตัวล้างสถานะครับทุกคน นั่นก็คือเจ้าตัวนี้ครับที่พี่อยากได้ Speaker Repair Drone แต่ไม่รู้เหมือนกันนะว่าราคามันอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วต้องเอาตัวอะไรแลกถึงจะคุ้มๆครับ trade แรกของในวันนี้ครับ ก็ได้มีคนเสนอซอ Titan Cameraman มาครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวนั่นก็คือ God ใหม่นะ แต่ตัวนี้มันน่าจะกากนะ God ใหม่ เพราะว่ามันโดน nerf มา ซึ่งพี่ก็ได้เห็นครับ เขาบอกว่า for gem กูกดออกเลย เพราะว่ากูก็ต้องการ gem เหมือนกันครับทุกคน <laughs> และใน trade ต่อมาครับเขาบอกให้พี่เสนอ พี่ก็ได้ทำการเสนอเจ้า UTC ไป 4 ตัวครับ แต่ดูเหมือนว่าเขาจะต้องการเชฟนะ แล้วเขาจะให้กูเสนอทำไมวะเนี่ย และพี่ก็ได้ใส่เชฟไปครับทุกคน มาดูกันว่าเขาจะให้ตัวอะไร และตัวที่เขาเสนอมาให้พี่นั้นก็เป็นเจ้า Tv หิมะครับ ซึ่งตัวนี้มันก็น่าสนใจดูเหมือนกันนะ พี่ยังไม่มีเลย แล้วก็ที่เหลือก็เป็นตัวกิกกี้ทั้งหลาย กูรีบออกเลยครับทุกคน ไม่น่าคุ้ม UTC 2 ตัวสำหรับ Repair Drone มีใครสนใจไหมน้องชาย มา trade กับพี่ได้นะ แต่พี่ก็ได้ประกาศตามหาอยู่พักใหญ่ๆนะทุกคน ยังไม่มีใครมาสนใจเลย ข้อเสนอดีขนาดนี้ทำไมไม่มีใครมาสนใจอีกครับเนี่ย หรือว่ามันไม่คุ้มวะ UTC 2 ตัวเลยนะทุกคน แลกกับ epic แค่ตัวเดียว และก็มาแล้วครับทุกคน คนที่จะพร้อมที่จะ trade กับพี่ ซึ่งตัวละครที่เขาให้มานั่นก็เป็น Repair Drone เหมือนกันครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ Repair Drone ที่กูต้องการนะสิ ซึ่งตัวที่พี่ต้องการมันก็คือ Speaker Repair Drone ครับ แต่ที่เขาให้มามันเป็นคาเมล่าครับ พี่ก็ขอยกเลิกก่อนละกัน และพี่ก็ได้มาแก้ข้อความครับ พี่น่าจะสื่อสารผิด UTC 2 ตัวสำหรับ Speaker Repair Drone มีใครสนใจไหมในรอบนี้ ถ้าไม่มีกูก็จะไม่เอาแล้วนะ กูจะไปซื้อข้างนอกแล้ว หรือว่าข้อเสนอของพี่นั้นมันไม่โดนใจหลายๆคน พี่ก็ได้แก้ข้อความครับ เปลี่ยนเป็น UTC 3 ตัวแลก Speaker Repair Drone ครับ หลังจากนั้นก็ได้มีคน trade พี่มาเลยครับ โอ้โห แม่งเอ้ยต้อง 3 ตัวใช่ไหมเนี่ยถึงมันจะคุ้ม นี่ครับ ตัวที่พี่ต้องการตัวนี้เลย และพี่ก็ใส่ไปครับทุกคน 3 ตัว แล้วก็ทำการ trade เลยครับ เรียบร้อย รวดเร็วทันใจ ไม่มีการต่อรองใดๆทั้งสิ้น สุดยอด อันนี้คุ้มหรือเปล่าครับทุกคน ฝากคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะ และตอนนี้ UTC ของพี่ก็เหลือทั้งหมด 11 ตัวครับ จาก 14 ตัว และก็ได้มีคนมา trade กับพี่อีกรอบครับ ซึ่งข้อเสนอของเขานั่นก็คือโดรนเหมือนกันครับทุกคน แต่ว่าเราได้แล้วไง เราก็เลยบอกเขาไปครับผมว่าเราได้แล้ว และพี่ก็ได้ออกมาจากตลาด trade ครับ ก็ได้มีน้องลูโน่ครับ trade มา ซึ่งน้องคนนี้คือเขาอยากได้ซันต้ามากครับ ก่อนหน้านั้นเขาขอพี่แล้ว แต่ว่าพี่ไม่ให้ครับทุกคน เพราะว่าเขามี gem แค่ 44 เอง แต่ดูเหมือนว่าเขาจะอยากได้จริงๆนะทุกคน เขาพยายามเอาตัวที่เขามีครับมาให้พี่ พี่ก็คิดว่าโอเค ถ้าเขาเป็นผู้เล่นใหม่พี่ก็ให้ละกันครับทุกคน เพราะว่าเรามีไปแล้วก็น่าจะไม่ได้ใช้นะทุกคน เราใช้แค่ตัวเดียว เรียบร้อยครับ ตอนนี้ตัวละครของพี่ พี่คิดว่าน่าจะพร้อมในการไต่บอร์ดแล้วนะทุกคน แต่ก่อนที่เราจะลงสนามจริง พี่เอาขอไปลองใช้ Repair Drone ก่อนดีกว่าครับทุกคนว่ามันใช้ยังไง ค่าวางของมันแค่ 200 เองครับ แล้วก็ระยะของมันค่อนข้างจะกว้างเลย ซึ่งมันเป็นตัวที่มันสามารถเคลื่อนไหวได้นะทุกคน แต่รายละเอียดลึกๆของมันพี่ก็ยังไม่รู้นะทุกคนว่ามันสามารถล้างสถานะอะไรได้ แต่เท่าที่พี่เห็นก็คือสถานะหลับครับ เพราะว่าในโหมดนี้คือตัวละครของพี่แม่งชอบหลับครับทุกคน แต่พอมี Repair Drone มา ตัวละครของพี่ไม่หลับเลยครับ ถือว่าเป็นตัวละคร support ที่ต้องมีติด ID นะทุกคนตัวนี้ พี่คิดว่าคุ้มแล้วแหละที่พี่เอา UTC 3 ตัวไปแลก และระหว่างที่พี่กำลังเล่นอยู่นั้น พี่ก็ได้เปิดอะไรดูไปด้วยครับทุกคน จนกระทั่งพี่ไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งครับ ที่เขาใช้เจ้า Tv หิมะ สามารถโซโล่ได้ถึง 100 wave เลยว่าทุกคน เฮ้ย มันโหดขนาดนั้นเลยเหรอ พี่ก็อยากลองเหมือนกันครับ แต่ว่าพี่ไม่มีนะตอนนี้ ต้องทำยังไงล่ะ ไป trade เลยครับทุกคน และข้อเสนอของพี่ที่มีให้เขานั่นก็คือเจ้า UTC เหมือนเดิมครับ 3 ตัว แลกกับ Tv หิมะ 1 ตัว ทุกคนคิดว่าคุ้มไหมลองคอมเมนต์บอกพี่หน่อย พี่ก็ได้ถามเขาว่าโอเคไหม เขาได้บอกว่า gem แต่ gem ตอนนี้คือมันสำคัญสำหรับพี่มากครับ พี่ก็ได้แลบแหลกเข้าไปครับผมว่าพี่มีศูนย์ซึ่งเขาก็ได้ตอบกลับมาว่า 455 gem ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนว่าเขารู้ได้ไงว่าพี่มีเพชรประมาณนี้ พี่ก็ได้กดคำครับ แล้วก็ได้ยกเลิก แล้วก็ประกาศตามหาครับ UTC 3 ตัวหาแลก Tv หิมะ ข้อเสนอนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีใครสนใจหรือเปล่าจนกระทั่งมีอยู่1คนครับ ส่ง Tv หิมะมา และพี่ก็กดไปครับ 3 ตัว แต่ดูเหมือนว่าข้อเสนอของพี่เขาน่าจะยังไม่ถูกใจครับ พี่ให้ UTC ไปถึง 3 ตัวแล้วเขาจะขอตัวแดงเพิ่มอีก1ตัวครับ ซึ่งพี่ก็ลังเลอยู่จะเอาไงดี พี่ก็เลยบอกว่ามีแค่นี้ครับ พี่ก็เลยลองให้เขาเสนอตัวมาเพิ่มครับ ตัวที่เขาเสนอมาก็ไม่มีตัวไหนที่พี่สนใจนะครับ นอกจาก Tv หิมะครับ และเขาก็เลยกดยกเลิกออเดอร์ของพี่ไปครับ โอเค เหมือนมันจะโชว์เฉยๆนะ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ แล้วก็ได้มีอยู่หนึ่งคนมา trade ครับ ซึ่งข้อเสนอของเขาก็คือ Tv หิมะนั่นเอง พี่ก็ได้ส่ง UTC ไป 3 ตัว พี่ก็กำลังถามนะครับว่าโอเคไหม แต่เขาก็กดยืนยันแล้วครับ พี่ก็ได้กดยืนยันไปเลย นี่เลยครับน้อง 12Y คนจริง รวดเร็วทันใจ ไม่มีการต่อรองอะไรเยอะแยะครับ ได้มาแล้วครับทุกคน ทุกคนคิดว่าคุ้มไหม แต่สำหรับพี่คิดว่าคุ้มครับ สาเหตุที่พี่คิดว่าคุ้มเพราะอะไรรู้ไหม เดี๋ยวพี่จะมาบอกครับ แล้วก็ได้มีอีกหนึ่งคนครับส่ง trade มา ซึ่งพี่ก็ได้รับข้อเสนอของเขาครับ แล้วเขาก็ได้เสนอเจ้า Tv หิมะมาครับ แล้วเขาก็ถามว่าหาได้ยัง แต่ตอนนี้คือเราหาได้แล้วนะสิน้องชาย แต่ดูเหมือนว่าเขาจะอยากแลกนะ แต่พี่ไม่อยากแลกนะสิทุกคน เพราะว่าพี่มีแล้วครับ แต่การต่อรองในครั้งนี้ดูเหมือนว่าพี่จะเป็นต่อครับ เพราะว่าพี่ไม่ได้ต้องการที่จะอยากได้เหมือนตอนแรกครับทำให้พี่ครับสามารถยื่นข้อเสนอให้เขาได้ครับทุกคน พี่ก็ได้ขอตัวสีแดงเขาไปเพิ่มครับ ซึ่งเขาก็ให้เจ้าซานต้าทีวีแมนมา และพี่ก็ถามว่าบวก gem ไหม เขาบอกว่ามี gem 0ครับทุกคน พี่ก็เลยเสนอเขาไปครับว่า UTC 2 ตัวได้ไหม เขาบอกว่าอยากได้ 3 นี่นะครับทุกคนมันคือการต่อรองนะ และก็สุดท้ายพี่กับเขาก็สามารถตกลงกันได้ครับ และพี่ก็เลยกดยืนยันไปครับ ให้เขาไป UTC 3 ตัวแลกกับตัวประมาณนี้ครับทุกคน หลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยพี่ UTC เขาขายกันตัวละ 35 บาทเลยนะ 3 ตัวมันก็เกือบ 90เลยนะพี่ แต่ UTC มันสามารถหาตอนไหนก็ได้ครับทุกคนตอนนี้คือมันอยู่ในตู้ไง แต่เจ้า Tv หิมะมันไม่สามารถหาได้แล้วนะ นอกจากซื้อถูกไหมทุกคน แล้ว UTC ของพี่ก็มีเหลือเยอะด้วยไง พี่ก็เลยทำการแลกครับ ส่วนตัวพี่คิดว่าคุ้มนะ แต่พี่ก็ถือว่าพี่โชคดีที่พี่ไม่ตัดสินใจเทรดกับไอหมอนี่ ซึ่งไอหมอนี่นะ มันจะขอ UTC 3 ตัวบวกกับตัวแดงอะไรก็ได้ 1 ตัวครับถ้าพี่แลกไปบอกเลยว่าไม่คุ้มแน่นอนครับทุกคน และนี่ก็จะเป็นผลประกอบการในวันนี้นะ ตัวละครที่พี่เหลือก็จะเป็น UTC ครับ จาก 14 ตัวเหลือ 5 ตัว ได้ Tv หิมะมา 2 ตัวครับ แล้วก็ได้โดรนมา 1 ตัว เรียบร้อย พร้อมที่จะไปพิชิต 100 wave แล้วครับ แล้วเจอกัน